สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการใครใครก็เข้าครัวครับคุณผู้ชมกับพวกผมเชฟปูฮะวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาทำเป็ดนะฮะแต่ไม่ใช่เป็ดธรรมดาเป็นเป็ดที่มีความพิเศษมี feel และอารมณ์เหมือนคุณผู้ชมอยู่ในภัตตาคารนะฮะ เมนูนี้มีชื่อว่าเป็ดอบยอดผักครับก่อนอื่นไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันเลยครับ เอาละครับไปดูในส่วนของวัตถุดิบและส่วนผสมนะครับเริ่มต้นที่ตัวนี้ เป็ดที่เราตุ๋นเอาไว้แล้วไปทางขวาก่อนตัวนี้คือน้ำซุปนะครับที่ได้จากการตุ๋นเป็ดแล้วผมกรองเอาพวกเศษผัก แล้วก็พวกพริกไทยเครื่องปรุงอย่างอื่นออกนะครับกรองมาเป็นน้ำแบบนี้ ตัวนี้คือคะน้าฮ่องกงที่ผมลวกกับน้ำเกลือนะครับแล้วก็น็อกกับน้ำเย็นไว้แล้ว แป้งมันฮ่องกงผสมน้ำ เหล้าจีนน้ำมันงาน้ำมันพืช เห็ดหอมแครอทและก็สุดท้ายคือพริกไทยป่นครับสำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ food travel dot ที วี ครับ เริ่มต้นเลยครับคุณผู้ชม เป็ดที่เราตุ๋น เราต้องพักให้เย็นซะก่อนนะครับ เหตุผลที่เราต้องพักให้เย็นเพราะว่า เราต้องเลาะกระดูกออกถ้ามันไม่เย็น <laughs> มันร้อนนะคุณผู้ชม แค่นั้นเองไม่มีเหตุผลอย่างอื่น ขาไม่เอา ปีก ไม่เอา ตัดออก อืม กลับด้าน กระดูกเอาออกฮะ พยายาม ให้เป็ดมันเย็นเราจะได้ แงะ พวกกระดูกออกมาได้แล้วก็เป็ดก็จะไม่เสียทรงมาก แล้วก็ในส่วนตรง สะโพกมันฮะ ลูดออกมาครับ ผมเหลือไว้แต่ในส่วนของน่องตัวนี้นะฮะน่อง กระดูกข้างในนี้เอาออกด้วย หักแล้วก็ใช้มีดอันเล็กๆแทงเข้าไปที่ข้อต่อมัน กระดูกก็จะหลุดออกมา ได้โครงเป็ด ที่ยังสวยงาม แบบนี้เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเริ่มต้นครับใส่น้ำซุปลงไป ในกระทะ และเอาชิ้นเป็ดที่เลาะเมื่อกี้ฮะ ลงไปวอร์ม ตั้งไฟอ่อนๆนะฮะ ให้มันอุ่น หรือให้มันร้อนนั่นแหละ เศษเป็ดใส่ลงไปด้วย เสร็จเรียบร้อยตั้งอีกกระทะหนึ่งฮะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไป เอาคะน้าฮ่องกงไปผัดนะฮะ คะน้าฮ่องกงลวกมาแล้ว ฉะนั้น ผัดกับน้ำมัน นิดหน่อยก็พอ แค่ให้มันเคลือบคะน้าฮ่องกงเงาๆนะฮะ ผมใส่เหล้าจีนลงไปนิดหน่อย แยกพักไว้ฮะ กระทะใบเดิม ใส่น้ำมันลงไปครับ อีกนิดนึง เสร็จเรียบร้อยเอาแครอท เห็ดหอมลงไปผัดครับ เดี๋ยวรอจนเห็ดหอมกับแครอทผัดพอสุกเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไปผมเอาน้ำที่เราอุ่นเป็ดนะครับ เคี่ยว ให้งวด จะรู้ได้ไงว่างวด ชิมรสเอาครับคุณผู้ชม ตอนแรกที่เราตุ๋นเป็ดนะครับเราใส่ทั้งน้ำตาลทรายซอสปรุงรสน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวพริกไทยแล้วก็มีผักต่างๆฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องปรุงรสอะไรอีกแล้ว นะฮะเพียงแต่ตอนแรกที่เราชิมเนี่ยน้ำซุปมันยังจืดอยู่นะฮะเราแค่เคี่ยวน้ำเนี่ย ให้มันงวดพอมันงวดลงครับความเข้มข้นของน้ำซุปเนี่ยก็จะมากขึ้นและรสชาติแน่นอนครับมันก็จะเค็ม ตามขึ้นมา เค็มได้ที่แล้วนะครับตามที่ผมพอใจแล้ว ผมก็ใส่ผักกลับลงไป พริกไทยป่นนิดหน่อย ครับมันงา แล้วก็ แป้งมันฮ่องกงฮะ ผสมแป้งมันให้น้ำเนี่ยเอ่อข้นเหนียวให้ได้ที่ ชิมรสครั้งสุดท้าย อืม อร่อยมาก เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟเลยครับ เอาละครับสำหรับเป็ดอบยอดผักนะครับ ยอดผักคะน้าฮ่องกงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็ดวอร์มเรียบร้อยแล้ว น้ำราดตีไว้เรียบร้อยแล้ว มาดูในส่วนการจัดเสิร์ฟฮะ ผมเฉือนเป็ดเป็นชิ้นเล็กๆ ไอ้ขั้นตอนนี้ จะรู้ได้เลยว่าคุณผู้ชมเนี่ยขี้โกงผมหรือเปล่า ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถจะหั่นเป็ดได้เป็นชิ้นแบบนี้ แสดงว่าคุณผู้ชมเอากระดูกทั้งหมดมันออก นะครับ มันก็จะหั่นได้เป็นชิ้นง่ายๆเลย อ่า เสร็จเรียบร้อย ผมก็ไปวางบนจาน เจ้าตัวคะน้าฮ่องกง ที่ไม่เอากระดูกขาออก เพราะว่าต้องการให้ สามารถจะเห็นได้ว่าตัวนี้ เป็นชิ้นเป็ด แล้วสามารถจะหยิบทานได้สำหรับคนที่ต้องการทานแบบเป็นน่อง ขั้นตอนสุดท้าย เอาน้ำราดนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เป็ดอบยอดผักเห็นไหมง่ายฝุดๆไปเลย เมนูนี้ได้มาจากเป็ดตุ๋นอีทีนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมว่าคุณผู้ชมตุ๋นเป็ดอร่อยเมนูนี้ทำก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะฮะและรับรองว่าถ้าคุณผู้ชมทำตามที่ผมบอก มันต้องอร่อยได้เรื่องแน่ๆจริงๆ แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ food travel dot ที วี ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยแบบเรา food travel dot ที วี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ